เมื่อเจริญสมาธิแล้วสิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคของเราได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วสิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง ในพระสูตรนี้เราจะเห็นว่าการเห็นตามความเป็นจริงนั้น เห็นอย่างไร พระองค์ก็ตรัสอธิบายอย่างนี้ว่าก็อะไรเล่าย่อมปรากฏตามความเป็นจริงคือ ตาย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง รูปทั้งหลายย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง วิญญาณทางตาย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ผัสสะทางตาย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขก็ดีทุกข์ก็ดีหรืออทุกขมสุขก็ดีที่เกิดขึ้น เพราะผัสสะทางตาเป็นปัจจัย ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง หูย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง เสียงทั้งหลายย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง วิญญาณทางหูย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ผัสสะทางหูย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขก็ดีทุกข์ก็ดีหรืออทุกขมสุขก็ดีที่เกิดขึ้น เพราะผัสสะทางหูเป็นปัจจัย ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง จมูกย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง กลิ่นทั้งหลายย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง วิญญาณทางจมูกย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ผัสสะทางจมูกย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขก็ดีทุกข์ก็ดีหรืออทุกขมสุขก็ดีที่เกิดขึ้น เพราะผัสสะทางจมูกเป็นปัจจัย ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ลิ้นย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง รสทั้งหลายย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง วิญญาณทางลิ้นย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ผัสสะทางลิ้นย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขก็ดีทุกข์ก็ดีหรืออทุกขมสุขก็ดีที่เกิดขึ้นเพราะผัสสะทางลิ้นเป็นปัจจัย ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ในพระสูตรนี้ก็เห็นได้ชัดว่าการที่เราเห็นความไม่เที่ยง นั่นแหละก็คือการเห็นตามความเป็นจริง โดยเฉพาะเมื่อเราเจริญสมาธิแล้ว เราไม่ต้องเอาอะไรมาคิด อย่างที่เคยบอกไป ไม่จำเป็นต้องยกอะไรขึ้นมาพิจารณาก็ได้ แค่เราคอยสังเกต เวลาเมื่อจิตมันตั้งมั่น เมื่อเราเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นเป็นอย่างดี เราก็จะเห็นสภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้น และก็แปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นประการอื่น สภาวะนั้นอาจจะเป็นเวทนาสัญญาสังขารหรือวิญญาณก็ได้ หรือสุดท้ายแม้แต่ความตั้งมั่นของจิตของเราเองก็ ปรากฏว่าไม่เที่ยงเหมือนกัน มันก็มีความแปรปรวนเปลี่ยนเป็นประการอื่น ก็เหลืออีกสองอันสุดท้าย อย่างนี้ว่า กายย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง โผฏฐัพพะทั้งหลายย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง วิญญาณทางกายย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ผัสสะทางกายย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขก็ดีทุกข์ก็ดีหรืออทุกขมสุขก็ดีที่เกิดขึ้น เพราะผัสสะทางกายเป็นปัจจัย ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ใจย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง วิญญาณทางใจย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ผัสสะทางใจย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขก็ดีทุกข์ก็ดีหรืออทุกขมสุขก็ดีที่เกิดขึ้น เพราะผัสสะทางใจเป็นปัจจัย ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วสิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง พระสูตรนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าเมื่อจิตเราตั้งมั่นก็จะเกื้อกูลต่อการเห็นตามความเป็นจริง